สวัสดีคนคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมารับหมวกฟรีค่ะ มันจะเป็นหมวกสีฟ้าอันนี้นะคะ มีรูปดอกไม้ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นกระสุนนะคะที่วิ่งผ่านหมวกนั่นเองค่ะ นี่ทะลุออกมาเลยนะคะ โดยชิ้นนี้นะคะเขาแจกฟรีทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่นชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยมีคนรับไปแล้วนะคะ ทั้งหมด ห้าร้อยสิบเจ็ด คนค่ะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีชื่อว่า Shoot Wall Simulator ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์แบบให้ใต้คลิปนี้นะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาใน map นะคะ ทางด้านขวามือเนี่ยเขาจะมีเป็นฟรี ยู จี ซี ให้เรากดนะ พอเรากดเข้ามานะคะ เขาจะมี quest ทั้งหมด สาม อย่างให้เราทำค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยทำ quest ครบทั้งหมด สาม อย่างนะคะแล้วเป็น หมื่น คนได้ที่ทำสำเร็จเนี่ยก็จะรับของฟรีชิ้นนี้ไปค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดู quest อันแรกก่อนเลยนะ quest อันแรกเนี่ยคือการที่เราเนี่ยยิงกำแพงนะคะในโซนที่เก้าเนี่ยให้ครบทั้งหมด สามสิบ กำแพงนะคะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นการยิงกำแพงนะคะในโซนที่ สิบห้าเนี่ยให้ครบทั้งหมด ยี่สิบ กำแพงค่ะ แล้วก็ส่วนอันสุดท้ายนะคะ จะเป็นการยิงกำแพงในส่วนของโซนที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยให้ครบทั้งหมด สิบ กำแพงค่ะ เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าทำครบเนี่ยเราเป็น หมื่น คนได้นะคะ ก็จะได้รับของฟรีชิ้นนี้ไปนะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะ ทุกคนตรงนี้เนี่ยตัวเลขนะคะ มันผิดเพี้ยนนะ เพราะว่าณตอนนี้นะคะมีคนรับไปแล้วเนี่ยเพียงแค่ ห้าร้อย กว่าคนนะคะ แต่ว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะผิดนะคะ ให้ทุกคนนะคะสังเกตจากหน้าไอเทมหลักนะว่ามีคนรับไปแล้วนะคะ กี่คนค่ะ สังเกตได้จากหน้าหลักตรงนั้นได้เลยนะคะ ที่เราเอาให้ดูตะกี้นี้นะ ต่อมานะคะ วิธีการเล่นเนี่ยเกมนี้นะคะ มันจะเป็นเกม simulator นะ มันจะมีเป็นปืนนะคะ ให้เราเนี่ยยิงปืนนะคะไปที่เป้าค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถกดนะคะคำว่า auto train เนี่ยทางด้านล่างนะ มันจะเป็นการยิงให้เราเนี่ยอัตโนมัติเลยค่ะ โดยที่ทุกคนนะคะสามารถ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ได้เลยนะ แนะนำให้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่า auto train นะคะ ไปสักพักแล้วเนี่ย มันจะมีค่านะคะ การยิงขึ้นมาที่ด้านบนตรงนี้นะ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยพยายามนะคะ rebirth บ่อยๆนะคะ จะมีการกดตรงนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งการ rebirth นะคะ มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยยิงนะคะได้แรงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วยนะ รวมทั้งการมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนนะคะ ยิงได้แรงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วยค่ะ ต่อมานะคะสำหรับ auto shoot ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรากดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการยิงกำแพงนั่นเองค่ะ โดยอันนี้นะคะมันจะเป็นกำแพงโซนที่ประมาณโซนที่ สอง อะไรแบบนี้นะคะ ที่เราอยู่ค่ะโดยทุกคนนะคะจะต้องยิงกำแพงตามโซนนี้นะ จะเป็นโซนที่ เก้า สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ให้ครบตามจำนวนที่เขาบอกนะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยิงกำแพงไปแล้วเท่าไหร่นะคะ มันจะมีแถบขีดเนี่ยแล้วก็ตัวเลขโชว์ขึ้นมาด้วยค่ะ ซึ่งการที่เรานะคะจะไปโซนในถัดๆไปได้เนี่ยทุกคนนะคะจะต้องสะสมนะคะ เก็บค่า win ค่ะ มันจะเป็นถ้วยทองอันนี้นะ โดยการเก็บถ้วยทองเนี่ยสามารถทำได้นะคะ โดยการที่เราเนี่ยยิงกำแพงตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปถึงปลายทางค่ะ ตรงปลายทางของทุกที่นะคะ เขาจะมีเป็นถ้วยรางวัลให้เราเก็บด้วยนะ ซึ่งด่านแต่ละด่านนะคะ ถ้วยรางวัลเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะคะ หากว่าเราเนี่ยปลดล็อกด่านไปเรื่อยนะคะ ถ้วยรางวัลที่เราจะได้รับเนี่ยต่อการชนะนะคะ ก็จะได้รับเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เพียงเท่านี้นะ ยังไงเนี่ยก็เจอคลิปหน้านะคะ บ๊ายค่ะ